ค่ะนักเรียน ต้อนรับสู่วันจันทร์นะคะ ซึ่ง วันจันทร์นี้นะคะเราจะเรียนกับ เนื้อหาของภาษา ไทย โอเคง่ายๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมก็หยิบปากกา แล้วก็สมุดภาษาไทยขึ้นมานะคะ สมุดทุกเล่มให้นักเรียนเก็บไว้นะคะ เพราะว่าครูเนี่ยจะทำการตรวจอีกครั้ง ตอนเปิดเทอม ซึ่งเราอาจจะได้เปิดเทอมในวันที่ 1 ต้องใช้เป็นหลักฐานในการส่งงานนะคะ เก็บไว้เป็นอย่างดี โอเคนะคะ ภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ คำ สันธาน ซึ่งครั้งที่แล้วเราเรียนคำบุพบทใช่ไหมคะ คำบุพบท คำบุพบทเนี่ยมันเอาไว้บอกความสัมพันธ์ของคำนามสองคำใช่ไหมคะว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไง ต่อมาเราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำสันธาน คำ สันธานเทมเทมเทม โอเค ใช่ไหมคะ Sure คำสันธาน สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนในวันนี้นะคะ จะมีอยู่เพียงแค่2หัวข้อ หัวข้อที่1 นักเรียนต้องรู้ว่าคำสันธานเนี่ย คืออะไร หัวข้อที่2 คำสันธานมีกี่ประเภท โอเคไหมคะ หัวข้อที่1เขียนตามครูเลย โอเคไหม เดี๋ยวก่อนครู ฟุบ ครูขอเปลี่ยนสีก่อนนะคะนักเรียน สีนี้ไม่สวยเลย แล้วครูขอระบาย เจ๊นักเรียนอาจจะรู้ว่า เอ้ย ครั้งนี้ครูจะวาดแล้วก็ระบายเลยนะ เทเดมเทเดม นักเรียนคิดว่าครู วาดอะไรคะ ใช่ ถูกต้องแล้ว นั่นก็คือ carrot carrot ครูขอตกแต่งให้สวยๆ จดให้สวยๆเหมือนครูหน่อยนะลูกนะ หัวข้อที่1ใช่ไหมคะ ครูบอกแล้วว่า งั้นครูจะใช้สีส้มเขียนแล้วกัน ครูบอกว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับ สิ่งที่เรียกว่า คำ สันธาน คืออะไรใช่ไหมคะ โอเค คำสันธานนะคะ มันเนี่ยเป็นคำที่เอาไว้เชื่อม เนี่ยมันหวานใช่ไหมล่ะคำเชื่อม <laughs> งงไหมลูกคำสันธานก็คือคำเชื่อม คำเชื่อม เรียนมากไม่ดีเดี๋ยวเป็นเบาหวานนะครู เพราะมันคือคำลูกคำเชื่อม คำสันธานนะคะ ชื่อเล่นๆนะคะ เขาก็เรียกว่าคำเชื่อม มันจะทำหน้าที่เหมือนสะพานนะคะ จินตนาการออกไหม มันไม่ได้หมายถึงคำที่ไปชุบน้ำตานะคะ คำสันธานเนี่ย หรือคำเชื่อม คำเชื่อมนะคะ จินตนาการว่ามันเหมือนสะพานนะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็จะเอาไปเชื่อมคำ เชื่อมกลุ่มคำ หรือไม่ก็เชื่อมประโยคนะคะ จดทันไหม คำสันธานคือคำเชื่อม ที่ เอาไว้ เชื่อม คำ พอมันเชื่อมคำแล้วมันจะเชื่อมอะไรอีก เชื่อมกลุ่มคำก็ได้ หรือเชื่อมประโยค พอทันไหมคะ เดี๋ยวครูจะ ขอ ทำการ ไฮไลท์คำไว้นะคะ คำสันธานคำสันธาน คำสันธาน ให้นึกถึงง่ายๆเลยค่ะ คำเชื่อม จินตนาการออกไหมคะ คำสันธาน คำสันธาน ตึ๊บ หรือคำเชื่อมนั่นแหละ เชื่อมใครบ้าง เชื่อมคำก็ได้ เชื่อมกลุ่มคำก็ได้ เชื่อมประโยคก็ได้ มันเป็นเหมือนสะพาน โอเคนะคะ ครูจะยกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง ตัวอย่างที่1เชื่อมคำ ตัวอย่างที่1นะคะ จดไปด้วยเชื่อมคำ เอ๊ะครูมันเชื่อมยังไงอะเชื่อมคำ มาดู โอเค ถ้าเป็นกรณีเชื่อมคำนะคะ นักเรียนพอเห็นไหมคะ นี่ ถ้าเชื่อมคำใช่ไหมคะ เช่น มันจะเชื่อม ฉัน และ เธอ แบบนี้ตัวอย่างเชื่อมคำ โอเค นักเรียนเห็นตรงนี้ไหม เห็นไหม คำว่าและเนี่ยมันเป็นสะพานใช่ไหมคะ หรือ คำสันธานนั่นแหละ ที่ทำหน้าที่ เชื่อมคำว่าฉันกับคำว่าเธอเข้าด้วยกัน เช่น มะม่วงกับ มะพร้าวแบบนี้ เราเห็นไหมคะว่ามันเชื่อมคำว่ามะม่วงกับมะพร้าว อีกตัวอย่าง มะม่วง กับ มะพร้าว เห็นไหม มันเชื่อมคำว่าอะไรเข้าด้วยกันคะ มันสามารถเชื่อมคำว่ามะม่วงกับคำว่ามะพร้าวเข้าด้วยกัน ตอนแรกคำว่ามะม่วงกับคำว่ามะพร้าวเนี่ย มันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มันอยู่กันคนบ้านคนละหลังเลย แล้วพอเราสร้างสะพานให้มันใช่ไหมคะ มันก็สามารถเชื่อมกันได้ คนที่เป็นสะพานคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่ากับกับคำว่าและ เหมือนฉัน ฉันก็อยู่อีก ฟากหนึ่ง เธอก็อยู่อีกฟากฟ้าหนึ่ง และมีคำสันธานใช่ไหมคะ หรือคำเชื่อม มันมาเชื่อมคำว่าฉัน กับคำว่าเธอ โอเค พอจินตนาการออกไหมคะ นักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคะว่า คำสันธานคือคำที่เอาไว้เชื่อมคำ เห็นไหม เห็นมันเชื่อมคำไหม มันเชื่อมคำได้ ครูยกตัวอย่างการเชื่อมคำให้แล้วนะคะ โอเค ต่อมาตัวอย่างที่2 เดี๋ยวครูขอใช้สีเขียว ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2 อันนี้ ครูขอยกตัวอย่างเชื่อมกลุ่มคำ กลุ่มคำก็แปลว่าคำหลายคำนะคะ นักเรียนพอเข้าใจคำว่าคำหลายคำไหม เช่น ฉันเนี่ยเป็นคำที่1 เธอเป็นคำที่2 อันเนี้ย ยังไม่ถือว่าเป็นกลุ่มคำนะคะ มาดูกลุ่มคำ ที่ครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ คำว่า เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คำว่าเด็ก เด็กเนี่ยเป็น1คำแล้วนะคะ ดีก็เป็น1คำ เห็นไหมมันเป็น2คำ เด็กดี นี่คือกลุ่มคำนะคะ เด็กดี คำว่าเรียน เรียนเนี่ยเป็นคำที่1 เก่งเนี่ยเป็นคำที่2 ดังนั้นคำว่าเรียนเก่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มคำ เพราะมันเกิด2คำรวมกัน มาดูคำสันธานที่ไว้เชื่อมกลุ่มคำนะคะ อาจจะเป็นคำว่า และเห็นไหม คำว่าและเป็นเหมือนสะพานที่เอาไว้เชื่อมคำว่าเด็กดี แล้วก็เรียนเก่ง เด็กดีและเรียนเก่งแบบนี้ พอเข้าใจไหมคะ ต่อมา ครูขอ ยกตัวอย่างตัวที่3นะคะ อันนี้เชื่อมประโยค เชื่อมประโยคนะคะ เชื่อมประโยค เชื่อมประโยค เช่น มาดูประโยคนี้ ฉัน ชอบ ติ๊กตัก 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 ฉันชอบ ฉันชอบ ฉันชอบเธอ เนี่ย ฉันชอบเธอ นี่คือประโยคนะคะ ประโยค ประโยคจะต้องมีประธาน ประธานคือฉัน ชอบคือกริยา เธอเนี่ยเป็นกรรม ใช่ไหมคะ นี่คือประโยคที่1 นี่คือประโยคที่1 ต่อมามาดูประโยคที่2 เธอ ชอบ เขา นี่คือประโยคที่2นะคะ เธอคือประธาน ชอบคือกริยา เขาคือกรรม มาดู แต่จะเป็นคำสันธานนะคะ เพราะว่าแต่เนี่ยทำหน้าที่ในการเชื่อม2ประโยคนี้เข้าด้วยกัน ฉันชอบเธอ แต่เธอชอบเขา นี่ ดังนั้นนะคะ ครูขอสรุปง่ายๆว่า มาฟังสรุปอีกรอบนะคะ ครูไปเร็วไหม สรุปก็คือเรากำลังเรียนคำสันธาน คำสันธาน คืออะไรคะ ก็คือคำที่เอาไว้เชื่อมคำ เชื่อมกลุ่มคำ เชื่อมประโยค เชื่อมทำไมคะ ทำไมต้องเชื่อม เขียนเพิ่มด้วย ทำไมต้องเชื่อม เพื่อให้มันเนี่ยเข้ากันได้นะคะ โอเค เขียนต่อท้ายด้วย คำเชื่อมที่เอาไว้เชื่อมกลุ่มคำ เชื่อมประโยค ให้เข้าด้วยกัน ถ้าเชื่อมแล้วไม่เข้าด้วยกันนะคะ กลุ่มนั้นเนี่ยจะไม่ใช่คำสันธาน เพราะครูบอกว่าคำสันธานก็คือคำเชื่อม คำเชื่อมทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพาน อันนี้ตัวอย่าง นี่คือตัวอย่าง ครูเขียนให้แล้วนะคะ ตัวอย่างเชื่อมคำ ตัวอย่างเชื่อมกลุ่มคำ ตัวอย่างเชื่อมประโยค แบบไหนเรียกคำ แบบไหนเรียกกลุ่มคำ แบบไหนเรียกประโยค อันนี้นักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคะ คำเนี่ยจะเป็นแค่หนึ่งคำ คำโดดๆ เช่น สุนัขแมว สุนัขและแมว อย่างนี้ แต่ถ้ากลุ่มคำจะต้องประกอบด้วยคำตั้งแต่2คำขึ้นไป เช่น แมว นี่คือคำที่1 สีคือคำที่2 ดำ คือคำที่3 อันนี้ก็เรียกว่ากลุ่มคำแมวสีดำ อันนี้กลุ่มคำนะคะ ประโยคจะต้องมีประธาน มีกริยา แล้วก็มีกรรม แบบนี้จะเรียกว่าประโยค โอเคค่ะ ให้นักเรียนจดเนื้อหานะคะ จดด้วย แล้วก็ถ่ายรูปนี้ส่งครูนะคะ นี่คือเพียงแค่หัวข้อที่1นะคะว่าคำสันธานคืออะไร ต่อไปให้นักเรียนไปเรียนที่คลิปที่2 โอเคนะคะ คำสันธานคืออะไร คือคำที่หวานที่สุดครับครู คำเชื่อมเทม อย่ามาตอบแบบนี้นะลูกนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวครูขอปิดคลิป